สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ ID Podcast Podcast ที่จะพาทุกคนนะคะ ไปรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นในวงการ K-POP ถ้ามีเรื่องราวไหนที่น่าสนใจ หรือว่าเรื่องราวไหนที่กำลังเป็นกระแสอยู่ เราก็จะหยิบยกเอาเรื่องราวเหล่านั้นมาเล่าสู่ทุกคนฟังค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็มีข่าวคราวที่น่าสนใจนะคะ ที่แฟนๆเนี่ยกำลังให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยนะคะ เพราะว่าอย่างที่เราทราบกันดีว่าในตอนต้นปีนะคะ หลังจากที่สาวๆวง IZ*ONE เนี่ยได้ยุบวงไปเนี่ย ทาง Star News เนี่ยก็ได้ออกมารายงานข่าวว่าคิมแชวอนอดีตสมาชิกวง IZ*ONE เนี่ยกำลังอยู่ในการเจรจาในการฟอร์มเกิร์ลกรุ๊ปของทางค่าย HYBE Label กับ Source Music นะคะ โดยโปรเจกต์เกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่เนี่ยก็ได้รับความสนใจจากทั้งสื่อแล้วก็แฟนๆของวง IZ*ONE เป็นอย่างมากนะคะ เพราะว่าทางค่ายเนี่ยก็ได้ออกมาเปิดเผยนะคะว่ากำลังเจรจาอยู่กับอดีตสมาชิกวง IZ*ONE อีก 2-3 คนในการฟอร์มวงเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่นี้นะคะ ซึ่งคนที่น่าสนใจนะคะที่ทางค่ายออกมาว่ากำลังอยู่ในช่วงของการเจรจากันเนี่ยก็คือซากุระนั่นเองนะคะ ซึ่งซากุระก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่โดดเด่นมากๆใน IZ*ONE นะคะ แฟนๆก็ลุ้นกันว่าซากุระเนี่ยจะร่วม เซ็นสัญญากับค่ายหรือเปล่านะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นอีกข่าวดีแล้วกันนะคะสำหรับแฟนๆที่ติดตาม IZ*ONE นะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะสื่อในเกาหลีเนี่ยก็ได้รายงานถึงความคืบหน้าในการเจรจาสัญญาระหว่าง HYBE กับ มิยาวากิซากุระนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งคนจาก IZ*ONE นั่นก็คือคิมมินจูนั่นเอง เมื่อช่วงเช้าวันนี้นะคะ ก็มีรายงานจาก Star News เนี่ยสื่อในเกาหลีนะคะ ก็ได้ระบุว่าการเจรจาเรื่องสัญญาระหว่าง HYBE แล้วก็มิยาวากิซากุระเนี่ยได้ข้อสรุปแล้วก็ตกลงเซ็นสัญญาร่วมกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เท่ากับว่าตอนนี้นะคะซากุระก็เป็นหนึ่งไอดอลในค่ายนะคะที่จะร่วมเดบิวต์เป็นเกิร์ลกรุ๊ปนะคะ อย่างที่เราบอกไป ซึ่งโดยหลังจากที่รายงานนี้ถูกเผยแพร่ออกมานะคะ สื่อในเกาหลีหลายรายเนี่ยก็ได้ติดต่อไปยังค่าย HYBE นะคะ เพื่อที่จะพูดคุยถึงรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ แต่ว่าพอสอบถามข้อเท็จจริงเนี่ยทุกสื่อนะคะก็ได้คำชี้แจงตรงกันว่าเราไม่สามารถยืนยันรายละเอียดเกี่ยวกับสัญญาของศิลปินได้ เราขอให้ทุกท่านได้โปรดเข้าใจในเรื่องนี้นะคะ ก็คือทางค่าย HYBE เนี่ยนะคะก็ยังไม่มีรายละเอียดอะไรที่ชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ แต่ว่าซากุระเนี่ยก็ได้เซ็นสัญญาเข้าร่วมที่จะเป็นเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่ของค่ายเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่ข่าวคราวของซากุระแล้วก็ไฮเนี่ยถูกพูดถึงมาตั้งแต่ช่วงต้นปีนะคะ อย่างที่เราบอกไปก็ได้มีข้อมูลนะคะ เผยออกมาว่าเธอเนี่ยจะมาเป็นหนึ่งในสมาชิกเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่ที่ดูแลโดย Source Music นะคะ ซึ่งกำลังเตรียมเดบิวต์ของวงเพื่อที่จะเริ่มทำกิจกรรมโปรโมทในช่วงปีนี้เลย ซึ่งปัจจุบันนะคะมิยาวากิซากุระเนี่ยก็ได้เดินทางกลับมายังเกาหลีเรียบร้อยแล้ว หลังจากที่เธอเนี่ยเสร็จสิ้นกิจกรรมของเธอในญี่ปุ่นนะคะ รวมทั้งการประกาศจบการศึกษาจาก SKT48 นะคะ ที่เธอเนี่ยทำงานแล้วก็ทำกิจกรรมอยู่กับ SKT48 เนี่ยมายาวนานตลอดระยะเวลา ที่ยาวนานมากนะคะ เธอก็ได้ประกาศจบการศึกษานะคะ แล้วก็มาเริ่มต้นใหม่กับค่าย HYBE Entertainment นะคะ แล้วก็จะมาร่วมฟอร์มทีมเป็นเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่นะคะ โดยข่าวลือเกี่ยวกับเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่นี้นะคะ ก็มีข่าวลือออกมาว่าจะประกอบด้วยสมาชิกจากไอจือวอนทั้งหมด 3 คน แล้วก็มีเด็กฝึกหัดนะคะ ที่เป็นที่รู้จักในการแข่งขันในรายการ Produce 48 เนี่ยนะคะ มาร่วมทีมด้วย ซึ่งรายชื่อสมาชิกที่ถูกพูดถึงพร้อมกับข่าวในเรื่องนี้นะคะ ก็มีซากุระนะคะ คิมแชวอน คิมมินจู แล้วก็ฮอยุนจินนะคะ ซึ่งก็มีข่าวหลายสำนักนะคะที่บอกว่ามินจูเนี่ยนะคะ เธอก็เป็นหนึ่งในอดีตสมาชิกของไอจือวอนเนี่ยไม่น่าจะเข้าร่วมเป็นเกิร์ลกรุ๊ปแล้วก็ในครั้งนี้นะคะ เพราะว่าเธอเนี่ยมีความสนใจในด้านของการแสดงมากกว่านะคะ ก็เลย มินจูก็ไม่น่าจะใช่หนึ่งในสมาชิกเกิร์ลกรุ๊ปที่ทางค่ายจะฟอร์มเกิร์ลกรุ๊ปขึ้นมาใหม่นะคะ แต่ว่าที่มีแน่ๆเลยน่าจะเป็นคิมแชวอนนะคะ อดีตสมาชิกไอจือวอนเลย รวมทั้งฮอยุนจินนะคะ ซึ่งฮอยุนจินเนี่ยเธอก็เป็นหนึ่งในเด็กฝึกหัดของ Produce 48 นะคะ ที่ถือว่าได้รับความนิยมเหมือนกันนะคะ แฟนๆ ก็น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากับฮอยุนจินนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็เป็นเนี่ยข่าวคราวเกี่ยวกับซากุระนะคะ ที่เธอเนี่ยตัดสินใจเซ็นสัญญากับค่าย HYBE นะคะ แล้วก็จะเข้าร่วมเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่ของ Source Music นะคะ นี่แหละค่ะเราก็จะได้เห็นเกิร์ลกรุ๊ปซึ่งแฟนๆนะคะก็ น่าจะติดตามกันอยู่นะคะสำหรับข่าวคราวนี้ ซึ่งวันนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ได้รับการยืนยันว่าเธอเนี่ยจะเข้าร่วมเป็นหนึ่งในเกิร์ลกรุ๊ปจริงๆนะคะ ยังไงแฟนๆที่ติดตามซากุระนะคะ รวมทั้งสาวๆไอจือวอนเนี่ยก็น่าจะถือว่าเป็นข่าวดีนะคะ แล้วก็อย่าลืมให้กำลังใจนะคะ แล้วก็คอยติดตามพวกเธอกันด้วยนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ